สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเบาสบายครับ รายการที่จะชวนคุณมานั่งพักใจ ใช้หลักจิตวิทยา ผสมผสานกับหลักธรรมะง่ายๆ เพื่อให้เราก้าวผ่านเรื่องราวหนักอึ้งในชีวิต แล้วกลับมาพบกับความเบาสบายในหัวใจของเราอีกครั้งหนึ่ง ผมนึกถึงภาพของเก้าอี้ตัวหนึ่งครับ เก้าอี้ตัวเดิมที่เคยมองเห็นอยู่ทุกวัน เคยนั่งอยู่ตรงนั้นเสมอ แต่แล้ววันหนึ่งเมื่อเราหันไปมอง เก้าอี้ตัวนั้นว่างเปล่า โทรศัพท์ที่เคยดังเป็นประจำด้วยเสียงเรียกเข้าที่เราคุ้นเคย วันนี้เงียบสนิท ความเงียบที่เกิดขึ้นหลังจากการจากไปของใครสักคน มันมักจะดังกว่าเสียงใดๆ ที่เราเคยได้ยินมาทั้งชีวิต วันนี้ผมอยากมาชวนคุยในเรื่องที่อาจจะหนักหนาสักหน่อยสำหรับหัวใจ แต่เป็นเรื่องที่เราทุกคนในวัย สี่สิบห้า ปีขึ้นไปนี้ อาจจะต้องพบเจอหรือกำลังเผชิญหน้าอยู่ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง นั่นคือเรื่องของการสูญเสียครับ ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียเพื่อนสนิทที่เติบโตมาด้วยกัน การสูญเสียคู่ชีวิตที่ร่วมสร้างทุกอย่างกันมา หรือการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างพ่อแม่ผู้เป็นร่มโพร่มไทรเรา วินาทีแรกที่เราทราบข่าว โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนไปชั่วขณะ ความรู้สึกมันถาโถมเข้ามา จนเราตั้งรับไม่ทัน ทั้งความตกใจ ความสับสน และคำถามที่ดังที่สุดในหัว ทำไม ทำไมต้องเป็นเขา ทำไมต้องเป็นเราที่ต้องเจอเรื่องนี้ ความรู้สึกเหมือนมีก้อนหินหนักๆ มาถ่วงไว้ในอก หายใจก็ไม่ทั่วท้อง นั่นคือสัญญาณแรกที่ร่างกายและจิตใจ ส่งมาบอกเราว่า เรากำลังเผชิญหน้ากับความจริงที่เจ็บปวดที่สุดรูปแบบหนึ่งของชีวิต ในทางจิตวิทยา เขาอธิบายว่า นี่คือสภาวะช็อก หรือความตื่นตระหนก จิตใจของเรายังไม่พร้อมที่จะยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น มันพยายามจะปฏิเสธสิ่งที่ได้ยิน นี่ไม่ใช่ความอ่อนแอครับ แต่มันคือกลไกป้องกันตัวตามธรรมชาติของมนุษย์เรา เพื่อไม่ให้หัวใจของเราแตกสลายลงในทันที แต่ไม่ว่าเราจะปฏิเสธอย่างไร เก้าอี้ตัวนั้นก็ยังคงว่างเปล่าอยู่ดี แล้วเราจะทำอย่างไรต่อไปล่ะครับ กับความรู้สึกหนักอึ้งที่มองไม่เห็นนี้ เราจะใช้หลักธรรมข้อไหนมาช่วยประคองใจ หรือใช้จิตวิทยาแขนงใดมาทำความเข้าใจความเจ็บปวดนี้ เดี๋ยวเรามาค่อยๆคคลายปมนี้ด้วยกัน ในเบาสบายตอนนี้ครับ
ส่วนที่สอง หลังจากคลื่นลมแห่งความตกใจลูกแรกผ่านพ้นไป สิ่งที่ตามมามักจะเป็นความเจ็บปวดที่ชัดเจนขึ้นครับ ทำไมการสูญเสียคนรักไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คู่ชีวิต หรือพ่อแม่ ถึงได้เจ็บปวดรุนแรงขนาดนี้ ในทางจิตวิทยา ความเจ็บปวดนี้ไม่ได้เกิดจากการที่เขาหายไปเท่านั้น แต่ยังเกิดจากที่ตัวตนของเราส่วนหนึ่งได้หายไปด้วยเช่นกัน ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อเราสูญเสียพ่อแม่ เราสูญเสียความเป็นลูกที่มีท่านคอยห่วงใย เมื่อเราสูญเสียคู่ชีวิต เราสูญเสียความเป็นสามีหรือภรรยาที่มีคนร่วมทุกข์ร่วมสุขอยู่เคียงข้าง เมื่อเราสูญเสียเพื่อนสนิท เราก็สูญเสียกระจกบ้านสำคัญที่สะท้อนเรื่องราวชีวิตของกันและกัน ความผูกพันที่เราสร้างสมมานานหลายสิบปี มันได้ถักทอตัวตนของเขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเรา ตื่นเช้ามาต้องทำอะไรให้ใคร ต้องโทรหาใคร หรือมีใครให้เราคอยกังวลห่วงใย พอสายใยนั้นถูกตัดขาด มันจึงไม่ใช่ความเศร้า แต่เป็นความโหเหวง เป็นช่องว่างขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นในชีวิต ทีนี้หากเรามองผ่านหลักธรรม พระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องที่ยิ่งใหญ่และเป็นจริงที่สุดไว้เรื่องหนึ่ง นั่นคืออนิจจัง หรือความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ท่านสอนว่าทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา ไม่มีอะไรคงอยู่ถาวร เรารู้ครับ ผมเชื่อว่าผู้ฟังทุกท่านรู้หลักธรรมข้อนี้ดี เราได้ยินมาตั้งแต่เด็ก แต่ความรู้กับความเข้าใจและการยอมรับเมื่อมันเกิดขึ้นกับตัวเราจริงๆนั้น มันเป็นคนละเรื่องกันเลย ในวันที่เรายังไม่สูญเสีย เราท่องจำได้ว่าการพลัดพรากเป็นเรื่องธรรมดา แต่วันที่การพลัดพรากมาเคาะประตูบ้านเราจริงๆ หัวใจเรากลับตะโกนว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา นี่มันไม่ยุติธรรม นี่คือปมขัดแย้งที่เกิดขึ้นในใจครับ ระหว่างสมองที่บอกว่ามันคือความจริงของโลก กับหัวใจที่ยังไม่อยากยอมรับความจริงข้อนี้ ดังนั้นขั้นตอนแรกของการรับมือไม่ใช่การไปบังคับใจให้เลิกเศร้าทันที แต่คือการยอมรับก่อนว่า ใช่ ตอนนี้เรากำลังเจ็บปวด และมันเจ็บปวดมากจริงๆ การยอมรับความรู้สึกของตัวเองคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยให้เราเริ่มกระบวนการเยียวยาขั้นต่อไปครับ ส่วนที่ สาม เมื่อเรายอมรับแล้วว่าเรากำลังเจ็บปวด พายุอารมณ์ลูกที่สองก็จะตามมาครับ ในทางจิตวิทยา กระบวนการรับมือความสูญเสียนั้นซับซ้อนมาก หลังจากที่เราหายตกใจแล้ว จิตใจของเราจะพยายามหาทางต่อรองกับความจริง บางครั้งเราจะรู้สึกโกรธ เราอาจจะโกรธโชคชะตา โกรธฟ้าดิน โกรธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ตามที่ปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้น บางคนอาจจะโกรธหมอ โกรธโรงพยาบาลว่าดูแลไม่ดีพอ หรือบางครั้งเราอาจจะเผลอโกรธคนที่จากไป ว่าทำไมเขารีบไป ทำไมทิ้งเราไว้แบบนี้ และที่เจ็บปวดที่สุดคือการโกรธตัวเอง ความรู้สึกผิดที่ย้อนกลับมาทิ่มแทงเราว่า ถ้าวันนั้นเราทำแบบนั้น ถ้าเพียงแต่เราดูแลเขาดีกว่านี้ ถ้าเราไม่พูดแบบนั้นออกไปคำว่าถ้ามันจะวนเวียนอยู่ในหัวเราไม่จบสิ้น ความโกรธและความรู้สึกผิดนี้เป็นเหมือนเปลวไฟที่เผาไหม้หัวใจเราให้ยิ่งทุกข์หนักขึ้นไปอีก ในทางธรรมท่านไม่ได้บอกให้เราห้ามโกรธหรือห้ามรู้สึกผิดนะครับ เพราะนั่นคือการกดข่มอารมณ์เอาไว้ ซึ่งมันไม่ได้หายไปไหน มันแค่รอวันที่จะระเบิดออกมา แต่หลักธรรมสอนให้เราเฝ้าดูมันครับ สอนให้เรามีสติรู้เท่าทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อความโกรธเกิดขึ้น ก็แค่รู้ว่า อ๋อ ตอนนี้เรากำลังโกรธ เมื่อความรู้สึกผิดผุดขึ้นมา ก็แค่รู้ว่า อ๋อ เรากำลังรู้สึกผิด ให้เรามองอารมณ์เหล่านี้เหมือนก้อนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้าครับ พอมันก่อตัวขึ้นมา เดี๋ยวพอเราเฝ้าดูมันไปสักพัก มันก็จะค่อยๆ จางหายไปเอง อย่าพยายามไปผลักไสมัน หรือไปยึดเกาะมันไว้ ในทางจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่าการระบายอารมณ์อย่างมีสติ คือการอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึก รู้สึกโกรธได้ รู้สึกผิดได้ แต่รู้โดยที่ไม่ให้ไฟแห่งความโกรธนั้นมาเผาทำลายตัวเรา หรือเผาทำลายคนรอบข้าง ลองนึกภาพน้ำที่ขุ่นคลากไปด้วยโคลนนะครับ ถ้าเรายิ่งเอามือลงไปกวน ตะกอนโคลนมันก็จะยิ่งฟุ้งกระจาย น้ำก็จะยิ่งขุ่น แต่ถ้าเราเพียงแค่วางแก้วน้ำนั้นนิ่งๆ ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เฝ้าดูมัน อีกไม่นานตะกอนเหล่านั้นก็จะค่อยๆ ตกตะกอนลงไปนอนที่ก้นแก้ว แล้วน้ำก็จะกลับมาใสเหมือนเดิม จิตใจของเราก็เช่นกันครับ ในช่วงที่เราเผชิญพายุอารมณ์ สิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่การพยายามสู้กับมัน แต่คือการหยุดนิ่งและเฝ้าดู แล้วเราจะผ่านพายุลูกนี้ไปได้อย่างไร จะทำอย่างไรให้ใจที่ขุ่นมัวกลับมาสงบได้อีกครั้ง เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อในส่วนต่อไปครับ ส่วนที่ สี่ เมื่อพายุอารมณ์หนักๆ อย่างความโกรธหรือความรู้สึกผิด ค่อยๆ ตกตะกอนลงตามที่ได้กล่าวไปแล้ว สิ่งที่มักจะปรากฏขึ้นมาแทนที่อย่างชัดเจน คือความเศร้าที่ลึกและเงียบครับ มันคือความรู้สึกเว้าแหว่ง โหวงแหวง เหมือนส่วนหนึ่งของชีวิตได้ขาดหายไปจริงๆ ในทางจิตวิทยา นี่คือช่วงเวลาที่จิตใจของเราเริ่มยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นแล้วว่า การจากไปนั้นเป็นเรื่องจริงและถาวร เมื่อเราเลิกต่อสู้ เลิกปฏิเสธ เราก็ต้องเผชิญหน้ากับความว่างเปล่านั้นอย่างตรงไปตรงมา และนั่นคือตอนที่น้ำตาที่เคยกลั้นไว้ มันจะไหลออกมาอย่างง่ายดาย หลายคนในวัยของเรา วัย สี่สิบห้า ขึ้นไป มักจะถูกสอนมาว่าต้องเข้มแข็ง โดยเฉพาะผู้ชายหรือคนที่เป็นเสาหลักของบ้าน มักจะรู้สึกว่าการร้องไห้คือความอ่อนแอ แต่ในความเป็นจริงทางจิตวิทยา น้ำตาไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอครับ น้ำตาคือกลไกการเยียวยาตามธรรมชาติของร่างกาย มันคือการปลดปล่อยความตึงเครียด และความเจ็บปวดที่อัดอั้นอยู่ภายใน การกลั้นไม่ให้ร้องไห้ต่างหากที่เหมือนกับการพยายามปิดฝาหม้อน้ำที่กำลังเดือดพล่าน สักวันหนึ่งมันก็จะระเบิดออกมาอยู่ดี หากเรามองในมุมของธรรมะ พระพุทธองค์ท่านสอนให้เรารู้จักทุกข์ ท่านไม่ได้บอกให้เราหนีทุกข์ แต่ท่านสอนให้เรารู้ทุกข์ คือรู้ว่าความรู้สึกนี้มันมีอยู่จริง ความเศร้าโศกเสียใจจากการพลัดพราก มันคือทุกข์ที่เป็นสัจธรรมข้อหนึ่งของชีวิต การที่เราอนุญาตให้ตัวเองได้เศร้า ได้ร้องไห้ ก็คือการที่เรากำลังยอมรับสัจธรรมข้อนี้อย่างซื่อตรงต่อหัวใจตัวเอง มันไม่ใช่การจมอยู่กับความเศร้าครับ แต่มันคือการเดินผ่านความเศร้า ให้เรานึกภาพว่าความเศร้าเหมือนอุโมงค์มืดๆ เราไม่สามารถข้ามมันไปได้ เราไม่สามารถเลี้ยวหนีมันได้ ทางเดียวที่จะไปสู่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ได้ คือเราต้องกล้าที่จะเดินลุยเข้าไปในความมืดนั้น อนุญาตให้ตัวเองได้ใช้เวลากับความเศร้านี้สักพัก ไม่ต้องเรียบร้อน ไม่ต้องพยายามหายเร็วๆ เพื่อให้คนอื่นสบายใจ การเยียวยาที่แท้จริงต้องการเวลา และต้องการความซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองครับ
ส่วนที่ ห้า เมื่อเราให้เวลาตัวเองได้เศร้า ได้ซึมซับความจริงไประยะหนึ่งแล้ว คำถามต่อมาที่มักจะเกิดขึ้นในใจก็คือ แล้วเราจะอยู่ต่อไปยังไง โดยเฉพาะเมื่อเรามองไปรอบๆตัว ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านยังคงเหมือนเดิม ของใช้ของเขา เสื้อผ้าของเขา หรือแม้แต่กิจวัตรประจำวันที่เราเคยทำร่วมกัน โลกภายนอกดูเหมือนจะเคลื่อนตัวไปข้างหน้าตามปกติ แต่โลกภายในของเรากลับหยุดนิ่ง ติดอยู่ในความทรงจำ ในทางจิตวิทยา สภาวะนี้คือการต่อสู้กันระหว่างอดีตกับปัจจุบัน จิตใจของเราพยายามอย่างยิ่งที่จะยึดเกาะอดีตเอาไว้ เพราะอดีตคือที่เดียวที่เรายังมีเขาอยู่ ทีนี้หากเรานำหลักธรรมมาคลี่คลายปมนี้ เราจะพบกับคำว่า อุปาทาน หรือความยึดมั่นถือมั่น ความทุกข์ที่ยังคงอยู่ไม่ได้เกิดจากความรักที่เรามีต่อเขาเพียงอย่างเดียวครับ แต่เกิดจากความยึดติดของเราที่ไม่อยากให้สิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงไป เราต้องแยกให้ออกระหว่างความทรงจำกับความยึดติด ความทรงจำคือสิ่งที่สวยงามครับ มันคือมรดกที่เขาฝากไว้ให้เรา มันคือความอบอุ่นที่เราสามารถหยิบมาดูได้เมื่อเราคิดถึง แต่ความยึดติดคือการที่เราพยายามจะเหนี่ยวรั้งอดีตนั้นไว้ พยายามจะให้ทุกอย่างเหมือนเดิม ทั้งทั้งที่โลกแห่งความเป็นจริง มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ความยึดติดนี้เองที่ทำให้เราเป็นทุกข์ทำให้เราก้าวต่อไปไม่ได้ พระพุทธองค์ทรงสอนว่าการยึดมั่นในสิ่งที่มันไม่เที่ยงแท้ อนิจจัง นั่นแหละคือบ่อเกิดแห่งทุกข์ ดังนั้นการที่เราจะเบาสบายขึ้นได้ ไม่ใช่การลืมเขาครับ เราไม่จำเป็นต้องลืมคนที่เรารัก แต่คือการปล่อยวางความยึดติดนั้นลง ปล่อยวางความคาดหวังที่ว่า เขาจะต้องยังอยู่กับเราตรงนี้ ปล่อยวางความรู้สึกที่ว่าชีวิตของเราจะดีเหมือนเดิมไม่ได้ถ้าไม่มีเขา เราค่อยๆเปลี่ยนจากการมองของใช้ของเขาแล้วร้องไห้ มาเป็นการมองของชิ้นนั้น แล้วนึกถึงเรื่องราวดีๆ ที่เคยเกิดขึ้น พร้อมกับรอยยิ้มจางๆ นี่คือการเปลี่ยนจากอุปาทาน ความยึดติด ให้กลายเป็นอนุสติ การระลึกถึงด้วยสติและปัญญา เรายังรักเขา แต่เราไม่จำเป็นต้องทุกข์เพราะรักนั้นอีกต่อไปครับ
ส่วนที่ หก เมื่อเราเริ่มแยกแยะได้ระหว่างความทรงจำที่งดงาม กับความยึดติดที่ทำให้เป็นทุกข์ ขั้นตอนต่อไปคือการค้นหาความหมายของการมีชีวิตอยู่ต่อไปครับ ในวัย สี่สิบห้า ห้าสิบ หกสิบ การสูญเสียคนสำคัญไป มันมักจะทำให้เราตั้งคำถามกับชีวิตที่เหลืออยู่ ถ้าเราสูญเสียพ่อแม่ เราอาจจะรู้สึกเขวงขวาง เหมือนร่มไทรต้นใหญ่ได้ล้มลง เราต้องยืนด้วยตัวเองอย่างแท้จริง ถ้าเราสูญเสียคู่ชีวิต เหมือนโลกทั้งใบที่เราเคยสร้างมาด้วยกันมันพังทลาย เราจะจัดการส่วนที่เหลือของชีวิตนี้อย่างไร ถ้าเราสูญเสียเพื่อน เราสูญเสียคนที่เข้าใจเราโดยไม่ต้องพูดอะไรมาก จิตวิทยาแขนงหนึ่งบอกว่า มนุษย์เราจะผ่านพ้นความทุกข์ครั้งใหญ่ไปได้ ก็ต่อเมื่อเราสามารถค้นพบความหมายที่ซ่อนอยู่ในการสูญเสียนั้น ความหมายที่ว่านี้ไม่ใช่การหาเหตุผลว่าทำไมเขาถึงจากไป แต่คือการหาความหมายว่าการที่เขาเคยอยู่ได้ให้อะไรกับเรา และการที่เขาจากไปจะสอนอะไรให้กับชีวิตที่เหลืออยู่ของเรา นี่คือจุดที่หลักธรรมเข้ามามีบทบาทอย่างยิ่งครับ การสูญเสียครั้งใหญ่นี้คือบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ธรรมะจัดสรรมาให้เรา มันสอนให้เราเห็นสัจธรรมข้อที่ว่า ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป อนิจจัง เมื่อเราเข้าใจความไม่เที่ยงแท้นี้อย่างลึกซึ้งถึงหัวใจ ไม่ใช่แค่ในตำรา เราจะพบกับสิ่งล้ำค่าที่เรียกว่า ปัญญา ปัญญาที่จะทำให้เราเลิกประมาทในการใช้ชีวิต การจากไปของเขาคือเสียงกระซิบเตือนเราว่า เวลาของเราที่เหลืออยู่บนโลกนี้ก็มีจำกัดเช่นกัน แล้วเราจะใช้วันเวลาที่เหลืออยู่นี้อย่างไรล่ะ เราจะจมอยู่กับความเศร้าไปเรื่อยๆ หรือเราจะลุกขึ้นมาใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุด เพื่อเป็นเกียรติแก่ความรักและความทรงจำที่เขาได้ฝากไว้ให้ การสูญเสียทำให้เราอ่อนโยนขึ้น ทำให้เราเข้าใจหัวอกของคนอื่นที่เจ็บปวดเหมือนกัน นี่คือการุณาที่เกิดขึ้นในใจ การสูญเสียทำให้เราเห็นคุณค่าของคนที่ยังอยู่ข้างๆเรามากขึ้น เราจะใส่ใจคนรักที่เหลืออยู่ ลูกหลานหรือเพื่อนฝูงของเรามากขึ้น นี่คือการแปรเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นปัญญา และแปรเปลี่ยนความสูญเสียให้กลายเป็นพลังในการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายครับ ส่วนที่ เจ็ด เราได้เดินทางผ่านความมืดมิดของอุโมงค์แห่งความโศกเศร้ากันมาพอสมควร ตั้งแต่การยอมรับความจริง เรียนรู้ที่จะอยู่กับอารมณ์ที่ถาโถม จนถึงการค้นหาความหมายใหม่ให้กับการมีชีวิตอยู่ มาถึงตรงนี้ ผมอยากจะบอกว่า เวลาไม่ได้ช่วยให้เราลืมหรอกครับ และเราก็ไม่จำเป็นต้องลืมคนที่เรารัก ไม่ว่าเขาจะเป็นเพื่อน เป็นคู่ชีวิต หรือเป็นพ่อแม่ของเรา แต่เวลาประกอบกับปัญญาที่เกิดจากการเฝ้าดูและทำความเข้าใจตามหลักธรรม จะช่วยให้เราเปลี่ยนแปลงท่าทีในการถือครองความทรงจำนั้นไว้ ลองนึกภาพนะครับ ในวันแรกๆ ความทรงจำนั้นเหมือนก้อนถ่านที่กำลังลุกไหม้ หยิบจับเมื่อไหร่ก็ร้อนรุ่ม เจ็บปวดทรมาน แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราได้ใช้สติ ได้ใช้ความเข้าใจในเรื่องของอนิจจัง ถ่านไฟก้อนนั้นที่เคยมอดไหม้ มันได้มอดลงแล้ว กลายเป็นเพชรเม็ดงาม เพชรที่ยังคงมีน้ำหนัก แต่เป็นน้ำหนักของความทรงจำที่ล้ำค่า เป็นน้ำหนักของความรักที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่ความร้อนรุ่มที่เผาใจเราอีกต่อไป เก้าอี้ตัวนั้นที่ผมพูดถึงไว้ในตอนแรก มันยังคงว่างเปล่าครับ ความจริงข้อนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคือหัวใจของเราที่มองเก้าอี้ตัวนั้น จากที่เคยมองแล้วเต็มไปด้วยน้ำตาและความเจ็บปวด วันนี้เมื่อเรามองไปที่เก้าอี้ตัวเดิม เราอาจจะยังคงคิดถึง แต่เราสามารถส่งยิ้มจางๆ ให้กับความว่างเปล่านั้นได้ เรายิ้มให้กับความจริงที่ว่า อย่างน้อยเราก็เคยมีเขา เรายิ้มขอบคุณช่วงเวลาดีๆ ที่เราได้เคยใช้ร่วมกัน นี่คือการบรรลุธรรมในชีวิตประจำวันครับ คือการยอมรับความจริงของโลก อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา และสามารถใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ต่อไปได้ อย่างมีความสุขตามอัตภาพ การสูญเสียไม่ได้พรากทุกอย่างไปจากเรา แต่การสูญเสียได้มอบบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้เรา นั่นคือการสอนให้เรารักคนที่ยังอยู่ เห็นคุณค่าของลมหายใจที่ยังเหลืออยู่ และใช้ชีวิตทุกวินาทีอย่างไม่ประมาท สุดท้ายนี้ ความเบาสบายที่เราตามหา อาจไม่ใช่การลอยตัวอยู่เหนือความทุกข์ แต่คือการที่เราสามารถแบกความทรงจำนั้นไว้ได้ โดยที่หัวใจของเราไม่ถูกมันทับถม เราไม่ได้ลืมเขา แต่เราเรียนรู้ที่จะอยู่โดยไม่มีเขา ด้วยหัวใจที่เติบโตขึ้น แข็งแกร่งขึ้น และอ่อนโยนขึ้นกว่าเดิม ขอให้หัวใจของผู้ฟังทุกท่านที่กำลังเผชิญกับความว่างเปล่านี้ ค่อยๆค้นพบความสงบ และกลับมาพบกับความเบาสบายในหัวใจของตนเองอีกครั้งนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการเบาสบายครับ หวังว่าเรื่องราวที่เราคุยกันในวันนี้ จะมีหลักธรรมที่ช่วยนำทางหัวใจที่สับสนวุ่นวายของคุณผู้ฟัง กลับสู่ความสงบที่เบาสบายอย่างแท้จริง และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้นะครับ เรามีเรื่องเล่าแฝงธรรมะดีๆ มาแบ่งปันกันในทุกๆวัน เวลา ห้านาฬิกาเช้า และเวลา หกโมงเย็น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ